แต่ตอนนี้ไปลุ้นการพบกันครั้งแรกของสองตัวตึงนางเอกแมทภีรนีย์กับพี่มาช่าในละครหวานรักต้องห้ามกันค่ะ มาดามเคสพี่มาช่าเข้าฉากแบบทรงพลังเปิดบ้านต้อนรับพกามาลินนางเอกแมทภีรนีย์แม่ค้าออนไลน์สุดฮอตเจอกันครั้งแรกคุยกันถูกคอสุดๆถึงขั้นชวนดิวงานร่วมธุรกิจกับเอสพาซ่าก่อนช็อต feel แรงเมื่อสาวแมทเจอคู่ขาหล่อตัวพ่อรังสรรค์พี่ดอมเหตระกูลโผล่มาแบบไม่มีคิวเป็นซีนแซบวัดใจทุกคนเบื้องหลังสองสาวต่อบทกันไหลลื่นรัว skill ลับเหลี่ยมกันดุเดือดห้ามพลาดหวานรักต้องห้ามค่ะ
คุณเคทเขาเอ่อเรียกว่าจริงใจกับคุณลินมาก เพราะว่าอยากจะให้คุณลินเนี่ยมาช่วย เพราะว่าคุณลินเนี่ยเป็นคนเก่งทางด้านงานออนไลน์มาก ก็เลยอยากจะเอาคุณลินมาช่วย
ตอนแรกก็แบบอย่างเชิงอยู่ว่า เอ๊ะ รู้จริงหรือไม่รู้จริงหรือเปล่า ระแวงทำอะไรก็ระแวงไปหมด เป็นอีกเหตุเหตุการณ์หนึ่งที่เหมือนเข้าถ้ำเสือ มาดูว่าแบบ เอ๊ะ คุณสันที่เขาพูดกับเราเนี่ยพูดจริงหรือเปล่า เป็นฉากพบกันครั้งแรกของคุณเคแล้วก็พกามาลินนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะแซ่บหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ